สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึงแฟนเพจหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งจ้า ทุกคนคะอ้าวขณะนี้เวลา4 โมงเย็นแล้วจ้า
ไปจอดไปไหนเข้าบริษัท
ไม่บอกอ้า
ไปบ่
วเราก็จะ โยกย้ายใส่สะโพกเจ้าฮิตาชิส้มเช้งน้องสมชายนะคะ เอาไปไว้ที่ไหนยังไงอ่ะเดี๋ยวฝากติดตามไปก่อนนะคะทุกคนคะ
รู้ว่าไอ้นั่นมันหลุดเต็มเลยนะ ที่โคลนอ่ะ
แสดงว่าโคลนอยู่ข้างในเยอะมากเลยนั่น
ใช่ เยอะไปเปิดดูแล้ว
หรือว่าจะเอารถไปที่บริษัทแล้วไปล้างก่อน
ไม่รู้
เพราะว่าถ้าล้างที่บริษัทมันมีเครื่องอัดฉีดไง
มันแรงไง เริ่มตกเม็ดแล้วครับทุกคน ไม่เป็นไรครับเครื่องสูบน้ำก็ไว้นี่ครับ
เครื่องสูบยังอยู่ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะส่วนเจ้าฮิตาชิเดี๋ยวคอยดูนะคะว่าหัวหน้าจร๊ยจะพาไปไว้ที่ไหน
เวลา
แบบไหนยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูมาชมกันละกันเนาะทุกคนค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว ลูกชายน้อย ผู้ช่วยจำเป็นค่ะทุกคน โอ้ยฝนรินมาแล้วฝนริน
แล้วผมจะกลับบ้านยังไงอ่ะ
ฝนรินแล้ว คอยดูนะคะว่าหัวหน้าจะหันหัวไปทางไหน เดี๋ยวเราก็ค่อยตามติดไปละกันเนาะทุกคนค่ะฝากเป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะคะ ทุกคนค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านแล้วท่านจะไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ ทุกคนสำหรับไซส์โหดมันหาท่านไม่พลาดแน่นอนสำหรับงานสระหลวงลูกนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊พึ่งก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศฝากนะคะ โอเคค่ะไปเขาจะออกแล้วเราก็ติดเครื่องออกเหมือนกันนะคะ ฝนก็กำลังจะโปรยปลายมาค่ะทุกคนอ่ะ bye bye สระลูกนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันในวันพรุ่งนี้เนาะทุกคน อ่ะไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว หัวหน้าจะพาส้มเช้งไปไหนอ่ะ หรือว่าจะมาจอดบ้านป่าเย้ย อาจจะใช่ อาจจะใช่อาจจะใช่ <laughs> เอาไปค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนค่ะกลับบ้านพร้อมๆกับบรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้เลยจ้าฝนตก พรำๆลงมาเลยจ้าสูบสระเสร็จฝนตกแต่ ไม่น่าจะแรงมากนะคะเพราะว่าเนี่ยฝนกำลังจะอ่อยเมฆกลุ่มฝนกำลังจะลอยผ่านไปเดี๋ยวคอยดูว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่สูบซิ่งเราก็ยังอยู่แช่ที่นั่นก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะเดี๋ยวถ้ามันมีน้ำมายังไงเราก็ค่อยมาสูบเพิ่ม แค่นั้นเองเนาะทุกคนค่ะแต่พรุ่งนี้จาก ลักษณะไปแล้วเราก็คงจะได้ มาที่นี่แหละค่ะที่บ่อนี่อีกเนาะน่าจะเป็นงานของ แมคโครก่อน เป็นงานแมคโครก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันกับงานทอยดินของหกล้อลักษณะคิดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ทำทางทำอะไรให้ทีมงานหกล้อเลยก็น่าจะพรุ่งนี้อีกสักหนึ่งวันค่ะเขาโครงดูคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะคะ ฝนตกฝนตกฝนตก อ้าวใกล้ถึงบริษัทแล้วจ้าทุกคนค่ะ ใกล้ถึงแล้ว โอ้ย ร้อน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  ก็ไม่ไกลมากนะคะทุกคนค่ะจากสระสายโท2มาถึง บริษัทหน้าที่ทำงานของเราอะ เนาะบริษัทเรืองแสงน่ะ ก็แป๊บเดียวค่ะ ถึงไหมอะพื้นที่เนื้อที่2 กิโลไม่น่าจะถึงนะคะ กิโลกว่าๆโดยประมาณนะคะประมาณกิโลหรือกิโลกว่าๆ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป มุดไปหาหัวหน้าจร๊ยนิดหนึ่งก่อน เดี๋ยวหาส้มเชงก่อนนะจ๊ะหาส้มเชงก่อนนะจ๊ะ ส้มเชงจ้าส้มเชงจ้า อ๋อพี่ปลัดแจ็คก็อยู่ดิ เห็นรถพี่แจ็ค รถพี่ช่างแจ็ค โอ้พี่ช่างเบิ้มก็อยู่จ้า เหงื่อแตกพรากเลย ร้อน ร้อนมากมาก มากมากถึงมากที่สุด อ่ะปะ โอ้โห โอ้เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน ปิดกระจกไว้ก่อน ส้มเช้งไปนู่น เดี๋ยวเราจะไปหาพี่เบิ้มกันพี่เบิ้มจัดการกับเจ้าทะเลซ่าเสร็จแล้วหรือยังหรือว่าพี่เบิ้มไม่อยู่นี่ อ้าว พี่ช่างแจ็คทำอะไรเหรอ ช่างแจ็ค มาแล้ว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  โอ้ร้อน อ้าวตรงนั้นเหรอคะ เสร็จสับ ถึงที่ทำงานเรียบร้อย ล้าง ต้องล้างค่ะต้องล้างก่อนเพราะว่าหัวหน้าจร๊ยเอาไปมุดโคลนมา เอาไปเล่นขี้ตมมา อ่ะ ส่วนพี่ช่างแจ็คทำอะไรคะเกระโกรเกระโกร โอ้นี่ค่ะทุกคนค่ะ ไม่เอี่ยมมาแล้ว น็อตก็ไม่ เอี่ยมอ่องเลยจ้า
ฮัลโหล ฮะ โอ้ก็จับเป็นเบิดแล้วบอกให้ว่าแต่เศร้าแต่เศร้า กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ถ่ายคลิปอยู่
ผมเห็นเขาถ่ายคลิปอยู่ ดึงบอก ดึงบอกดึงแค่นี้
ดึงให้นี่
ยังดึงมา
ดึงน็อต
อ๋อ กูมีอะไรเลยจ้าก็ไปสู้ให้เขาจับซื้อเขาว่าป่านนี้มันกลัวงามกับปลาดุก
สันบักใหญ่ยังสิดึงบ่ออกอยู่
เออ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 
ก็เลยจับตะมุกสูจับตัวเตรนิ่งตัวเลยสักอีก
จักหน้าสู
สามีละ เสียใจด้วยเสียใจด้วย
ปลาหลายเบย
เขาก็ได้อยู่
ได้อยู่ไอ้ คืออยู่
ปลาอะไรก็ไม่รู้
เว้ยปลาไก่ยี่กับมีน
ปลากระเย่ง ปลาดุกนี่ดิ
ถึงที่ทำงานของเราแล้วนะคะทุกคนค่ะ
คือเบาลง
โอเค
บ่มีหมองจอดเนาะ
โอ้
พูดเลยทุบก็ไปพูดอ่ะช่องพูดอ่ะ
โอ้
รถไถตำออกไปเป็นอย่างนั้นน่ะ
ล่างรถให้เขาขึ้นอยู่ว่ะ
ก็ล่างรถมันจอดล่างนี่ดีว่าได้บ่ พูดน่ะ มันล่างรถอ่ะ
เพื่อนตุ้มรถเขา โอ้ยรถยางย่างลง ย่างลงขี้ตุ้มก็ ย่างลงก็ได้
เป็นอย่าง
ติดเบิดเนาะ
ติดแล้วมันต่ำเนาะ
มันตำมันตำ เพิ่นสิไปบืนขึ้นไอ้บอมเพิ่นคือเอานางแคทไปบืนได้เนาะเพิ่นสิไปบืนบ่ได้
ไหลบ่ไหลบ่ไหลเป็นไง บ่ไหลเนี่ยล่ะ เดี๋ยว
ข้างบนเนี่ยโอ้งอเลย
อันไหนงอ ฐานน่ะ
มันจับมันฐานงอ
ไม่
เพราะนั้นน่ะมึงขันฐานลงมาขึ้นก่อน นี่
นั่นฮะ
เวลามึงขันสายพุ่นน่ะมึงยังค่อยงัดลงมา
อ๋อเดี๋ยว
เจ๊พึ่งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ
ดึงเนี่ย
ดึงให้มัน
คะ แล้วค่อยเจอกันใน
ขันไปอีกเลยนี่
ขันเข่าบ่
คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ขัน เข่าเลยขันออกเลยแล้ว
ขันตัวพุ่นน่ะ มันบ่ออก
ออกแล้วดึงจนมันดึงจนฐานขึ้นไป